36 เศษ 37 ส่วน 2565 มหัศจรรย์เนตรทองคำเล่ม 18 19 แรงเอจวงรุ่ยได้มั่นหมายกับฉินเสวียนปิงท่ามกลางสายตาที่ไม่พอใจของเหมียวเฟยเฟย เมื่อร้านขายของเก่าเริ่มอยู่ตัว เขาจึงเดินทางไปชางว่าเพื่อพนันหินเลือดไก่มาเป็นวัตถุดิบในการทำตราประทับ แต่ที่นั่นเขาได้พบกับคนมาหาเรื่องอีก จวงรุ่ยจึงได้วางแผนสั่งสอนอีกฝ่าย ทำให้เจ็บใจจนใส่ความจวงรุ่ยว่าทำร้ายร่างกาย จนเรื่องต้องถึงโรงพัก เนื้อเรื่องในช่วงนี้ค่อนข้างจะคล้ายๆกับเอาของเก่ามาเล่าใหม่ พระเอกมีการพนันหินได้กำไรมีคนมาหาเรื่องสั่งสอนอีกฝ่ายกลับไปแล้วเริ่มเข้าสู่วัตถุโบราณชิ้นใหม่ ถึงแม้จะซ้ำๆไปบ้างแต่ยังคงความสนุกและน่าสนใจไม่มีเบื่อ เราจะได้เห็นถึงรายละเอียดของสิ่งของแต่ละชนิดที่ผ่านเข้ามา ตลอดจนเล่ห์กลโกงทั้งของพระเอกในการซื้อและผู้คนที่จะหลอกขาย และชีวิตของพระเอกที่ลงหลักปักฐานมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ จนน่าอิจฉา มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป จวงรุ่ย พระเอก ได้จัดงานมั่นหมายกับฉินเสวียนปิง นางเอก เขาได้มอบสร้อยเพชรที่ฉินเสวียนปิงเป็นคนออกแบบให้กับเธอสวมในงานมั่น ทำให้เหมียวเฟยเฟย ตำรวจสาว ไม่สบอารมณ์คิดในใจว่าจะแย่งจวงรุ่ยคืนมาให้ได้ เพราะยังไงทั้งสองยังแค่มั่นกันเท่านั้น หลังงานมั่นฉินเสวียนปิงได้อาศัยอยู่ที่เรือนสี่ประสานกับจวงรุ่ย เธอเข้าได้ดีกับครอบครัวเขา จวงรุ่ยได้พาต้าสยงกับโหวจือ อดีตนักต้มตุ๋นในย่านขายของเก่า ไปทำงานที่เรือนเสวียนรุ่ยร้านขายของเก่าของเขาโดยให้ต้าสยงเรียนงานพวกเครื่องเขียนกับเจ้าฮานเสวียน เจ้าของร้านของเก่าที่ขายเครื่องเขียนและกลายเป็นลูกจ้าง เพราะโดนคนหลอกให้เป็นหนี้ ส่วนโหวจือให้ดูแลส่วนร้านของเก่าที่จวงรุ่ยได้มาจากเมียนมา โดยมีฉินเสวียนปิงกับลุงเต๋อ อาจารย์พระเอก มาด้วย แต่พอเอาของมาวางขายก็มีคนสนใจทันทีถึงกับมีหญิงสาวซื้อปิ่นสมัยราชวงศ์ชิงด้วยราคา 900,000 หยวนก่อนจะมีคนเอาอิฐกำแพงเก่ามาขาย แต่บอกว่าแท่งฝนหมึกในขณะที่เจ้าฮานเสวียนจะไล่อีกฝ่ายไป แต่อีกฝ่ายกับหาเรื่องจนจวงรุ่ยต้องออกมาดูก่อนจะซื้ออิฐกำแพงเก่านั้นท่ามกลางความสงสัยของผู้คนก่อนเขาจะเฉลยว่ามันคือแท่นฝนหมึกสมัยง่อกกที่ลิปิกรสมัยราชวงศ์ชิงเคยมอบให้สหาย ก่อนจวงรุ่ยจะทราบถึงหินเลือดไก่ที่ใช้ทำตราประทับจะหมด ลุงเต๋อจึงชวนเขาไปยังชางว่าที่เป็นแหล่งที่ค้นพบหินเลือดไก่กัน จวงรุ่ยฉินเสวียนปิงลุงเต๋อหยางเหวยพี่ร่วมสาบานพระเอกและซ่งซิงเกอ คู่มั่นหยางเหวยได้เดินทางไปชางว่ากันโดยมีเผิงเฟย องครักษ์พระเอกตามมาด้วยพอไปถึงชางว่าลุงเต๋อได้พาไปพักยังบ้านเหล่าหวังที่เป็นคนรู้จักจึงได้ห้องพักมา3 ห้อง แต่เหยียนข่ายที่เป็นหลานของเสนาธิการเหยียนไม่พอใจ ต้องการห้องของพวกจวงรุ่ยจึงเข้ามาบังคับจะเอาห้องไปแต่จวงรุ่ยไม่ยินยอมจึงให้เผิงเฟยไล่อีกฝ่ายไป พอเผิงเฟยจัดการกับบอดี้การ์ดของเหยียนข่ายได้อย่างง่ายดาย ทำเอาเหยียนข่ายที่เจ็บใจต้องรีบพาคนไปทันที ต่อมาเหล่าหวังได้พาจวงรุ่ยมาดูหินเลือดไก่ดิบที่ยังไม่ได้ผ่าที่มีอยู่ในบ้าน จวงรุ่ยได้ไปเหยียบหินก้อนหนึ่งเข้าจึงใช้พลังดวงตา มองทะลุเข้าไปพบถึงหินต้าหงผาวผ้าคลุมแดงใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายในจึงซื้อมันมาในราคา200 หยวนที่ถ้าผ่าออกมาทำตราประทับจะขายได้ 3-5 ล้าน เลยทีเดียว ก่อนที่เขาจะบอกกับฉินเสวียนปิงคนเดียวในยามค่ำคืน วันต่อมาพวกจวงรุ่ยจึงไปซื้อหินจากบ้านคนรู้จักของเหล่าหวังก่อนจะไปตลาดนัด แต่ในระหว่างที่จวงรุ่ยกำลังจะซื้อหินกับเจอเหยียนข่าย เหยียนข่ายที่ต้องการเอาคืนจวงรุ่ยจึงโผล่มาก่อกวนด้วยการแย่งซื้อหินกับเขาทำให้จวงรุ่ยวางแผนให้เหยียนข่ายซื้อหินของเหล่าหวังที่เขาไม่สนใจไปด้วยราคา600,000 หยวน ก่อนที่เหยียนข่ายจะตามซื้อหินหลายก้อนจนเงินหมด วันต่อมาพวกจวงรุ่ยได้ไปตลาดนัดอีกครั้ง จวงรุ่ยที่เดินดูหินถึงกับพบหลิวกวนจาง หินสีดำขาวเลือดไก่ที่เป็นตัวแทนหลิวเป้ย เล่าปี่ กวานอี กวนอู จางอวิน เตียวหุย ที่ซ่อนอยู่ในหินดิบจึงซื้อมาในราคา 1,000 หยวน พร้อมทั้งซื้อหินดิบก้อนอื่นๆไปด้วย แล้วตรงไปยังจุดผ่าหินจวงรุ่ยพบเหยียนข่ายกำลังผ่าหินอยู่ ปรากฏว่ามันเจ๊งตามที่คาด สร้างความเจ็บใจให้กับเหยียนข่ายเป็นอย่างยิ่ง ที่แย่งซื้อหินดิบมาจากจวงรุ่ยกับไม่เจอหินเลือดไก่ที่มีค่าเลย แต่เหยียนข่ายยังไม่ยอมไปไหนยังคงจะรอดูจวงรุ่ยผ่าหินเจ๊งเช่นตน เพื่อจะได้เยาะเย้ยเขา เหนียนข่ายส่งเสียงร้องน่ารำคาญในตอนแรกที่จวงรุ่ยผ่าหินทั่วๆไป เขาที่รำคาญจึงให้เผิงเฟยขับไล่อีกฝ่ายไป ทำให้เหยียนข่ายที่เจ็บใจต้องรีบหนีไป ส่วนจวงรุ่ยได้ผ่าหินต่อจนเอาหินหลิวกวนจางออกมาได้ มีพ่อค้ามากมายคิดจะซื้อจากเขาแต่จวงรุ่ยกลับไม่ขายเพื่อตัดปัญหาพวกจวงรุ่ยจึงคิดเดินทางกลับกัน แต่เหยียนข่ายที่กะแก้แค้นกับใช้อำนาจให้เหล่าฟ้านที่เป็นรองหัวหน้าสถานีตำรวจตั้งด่านจับพวกจวงรุ่ยข้อหาทำร้ายร่างกายแต่พอให้ลูกน้องลงไปกับโดนเผิงเฟยจัดการอย่างง่ายดาย ทำให้เหล่าฟ้านรู้ว่า เรื่องตรึงมือแล้วจึงได้แต่ขอให้พวกจวงรุ่ยไปยังสถานีตำรวจลุงเต๋อจึงติดต่อคนรู้จักให้มาช่วยจัดการเคลียร์เรื่องให้พอไปถึงสถานีตำรวจหัวหน้าเจียงที่ได้รับคำสั่งจากเลขาธิการเซี่ยที่สั่งให้มาช่วยพวกจวงรุ่ยจึงให้เหล่าฟ้านรีบจับเหยียนข่ายข้อหาแจ้งความเท็จทันที ก่อนที่หัวหน้าสำนักงานหลิวจะมาช่วยเหยียนข่ายพร้อมกับหลันไห่เป้ยที่เป็นอาเขยของเหยียนข่ายแต่พอหัวหน้าสำนักงานหลิวเห็นถึงรถของพวกจวงรุ่ยที่เป็นฮัมเมอร์จึงพอเดาถึงฐานะได้จึงคิดไกล่เกลี่ยให้ทั้งสอง ฝ่ายประนีประนอมกันแต่พอฉีจูที่มาช่วยพวกจวงรุ่ยได้เจอกับหลันไห่เป้ยที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจจึงปะทะกันอีกครั้งจนเมื่อจวงรุ่ยออกมาทำให้หลันไห่เป้ยเห็นหน้าเขาจึงจำได้ว่าเป็นหลานตาท่านผู้เฒ่าโอหยาง ถึงกับตบหน้าเหยียนข่ายและขอโทษจวงรุ่ยทันทีเมื่อจวงรุ่ยไม่เอาเรื่องจึงรีบพาเหยียนข่ายกลับไปอย่างรวดเร็วส่วนพวกจวงรุ่ยก็ได้กลับปักกิ่งกันจวงรุ่ยได้ไปที่ร้าน เพื่อทดสอบฝีมืออาจารย์ก่อที่เป็นช่างแกะสลักตราประทับด้วยฝีมือของอาจารย์ก่อจึงทำให้มีคนสนใจจะแกะสลักตราประทับกับร้านเขาจวงรุ่ยจึงตั้งราคาแกะสลักคิดตัวอักษรละ500หยวน เพราะถือเป็นของหายากและวางแผนจะให้โด่งดังในหมู่คนเล่นของเก่าทั้งยังซื้อเครื่องแกะคอมพิวเตอร์สำหรับหินราคาถูกสำหรับลูกค้าทั่วไปที่ไม่ใช่นักเล่นของเก่าด้วยจวงรุ่ยมีแผนจะเดินทางไปหาของเก่าตามที่ต่างๆทำให้ฉินเสวียนปิงเสนอให้เขาซื้อเครื่องบินส่วนตัวเล่นๆเพราะจะได้พาไปซื้อสุนัขทิเบตันมาสทิฟของพระเอก ที่ตัวโตไปด้วยแต่จวงรุ่ยกับบ้าจี้เอาจริงจึงขอให้ฟางอีแม่ฉินเสวียนปิงช่วยติดต่อหาข้อมูลให้ก่อนจะไปหาอาจารย์ลุงกู่ให้ท่านช่วยแกะสลักหินต้าหงเผากับหลิวกวนจางเป็นตราประทับให้พอมีเวลาว่าง จวงรุ่ยขึ้นไปเดินเล่นในตลาดพานเจียหยวนพบเห็นถึงแผงขายอาวุธโบราณเขาที่สนใจจึงเข้าไปดูพบถึงของปลอมมากมายก่อนที่เจ้าของแผงจะบอกถึงอาวุธเก่าจริงๆกองอยู่ด้านข้าง พอจวงรุ่ยเข้าไปดูพบอาวุธเก่าๆที่มีสนิมและชำรุดเสียหายวางอยู่ก่อนจะไปสะดุดตากับท่อนเหล็กสองชิ้นที่มีพลังวิญญาณแฝงอยู่จึงซื้อมันมาสองเล่ม 1,200 หยวนก่อนจะเดินต่อไปยังร้านขายอาวุธ พบถึงเจ้าของร้านกำลังจะขายดาบญี่ปุ่นให้กับหวงฝู่อวินที่เป็นทนายความและชอบอาวุธเก่า เมื่อเห็นจวงรุ่ยมีความชอบเดียวกันจึงเข้ามาทักทายและคุยกันอย่างสนิทสนม แต่จวงรุ่ยที่ใช้พลังดวงตาดูพบถึงดาบญี่ปุ่นเป็นของใหม่ทำเลียนแบบจึงได้แต่ลอบบอกใบ้หวงฝู่อวินให้ระวังแบบอ้อมๆทำให้หวงฝู่อวินตามจวงรุ่ยออกมาจากร้านทันที ก่อนที่หวงฝู่อวินจะตามจวงรุ่ยไปยังเรือนเสวียนรุ่ย เพราะอยากรู้ถึงสาเหตุที่จวงรุ่ยรู้ว่าดาบเป็นของปลอมได้ยังไง จวงรุ่ยจึงบอกว่าดาบที่ได้รับการดูแลอย่างดีแม้ผ่านมาหลายร้อยปีเจ้าของน่าจะรักมาก ไม่น่าจะปล่อยขายเป็น10 เล่มหรอก ทำให้หวงฝู่อวินเข้าใจและคิดถึงคนญี่ปุ่นที่ทำทีมาแย่งซื้อน่าจะเป็นหน้าม้าของร้านจวงรุ่ยยังเอาอาวุธที่เขาซื้อออกมาให้หวงฝู่อวินได้ดู เขาได้ใช้ตะไบขูดที่ด้ามให้จับถนัด เห็นถึงตัวอักษรโบราณที่อ่านไม่ออกก่อนที่จะเคาะสนิมที่จับอยู่บนกระบี่ออก เผยให้เห็นถึงกระบี่โบราณที่แม้ผ่านกาลเวลามานับพันพันยังไม่เป็นสนิม เพราะสนิมที่เกาะอยู่มาจากอาวุธชิ้นอื่นที่ฝังร่วมกัน นอกจากนี้จวงรุ่ยยังทดลองเอากระบี่ฟันเหรียญทองแดงขาดถึง8เหรียญหรือลองเอาเส้นผมวางแล้วเป่าปรากฏว่าเส้นผมขาดก่อนจะรีบไปหาศาสตราจารย์เมิ่ง อาจารย์ปริญญาโทพระเอกที่มหาลัยเพื่อให้อ่านตัวอักษรโบราณให้พอศาสตราจารย์เมิ่งที่เห็นจึงตกใจ บอกว่าเป็นกระบี่ติ้งกวง ผนึกรัศมีของไท่เจี้ยกษัตริย์องค์ที่สี่ของราชวงศ์ซางสร้างขึ้นมา จึงขอให้จวงรุ่ยเอากระบี่นี้มาช่วยทำหัวข้อวิจัยในการศึกษาของตนและจวงรุ่ยตอนเรียนปริญญาโท ซึ่งเขาก็ตกลงจวงรุ่ยไปหาอาจารย์กู่เพื่อรับหินเลือดไก่ที่นำไปแกะ โดยอาจารย์กู่ได้แกะต้าหงเผาเป็นตราหัวสิงที่เป็นตราประทับชื่อจวงรุ่ย เพื่อเป็นการประกันของเก่าที่เขารับรอง ทั้งยังมอบกล่องไม้จันแดงสำหรับใส่ตราให้ นอกจากนี้ยังได้เจอกู่อวิน ลูกชายอาจารย์กู่ ที่ไม่ค่อยมีงานช่วงนี้ขอให้ช่วยติดต่อโอหยางจิน ลูกพี่ลูกน้องพระเอก ที่กำลังพัฒนาโครงการที่ดินที่จวงรุ่ยลงทุนด้วยให้หน่อย จวงรุ่ยได้ช่วยพูดให้จนกู่อวินได้งานจัดสวนของโครงการไป ก่อนจวงรุ่ยจะได้รับการติดต่อจากฉินห้าวหราน พ่อฉินเสวียนปิง ให้เขากับฉินเสวียนปิงไปร่วมงานประกวดเครื่องประดับที่ลอนดอน ในฐานะตัวแทนตระกูลฉินที่ชนะเลิศปีที่แล้ว ทำให้จวงรุ่ยคิดถึงเรื่องงานประมูลของเก่าในลอนดอน จึงติดต่อไปหาหวงฝู่อวินที่ต่างประเทศทันที หวงฝู่อวินได้บอกว่า ปีนี้จัดที่ปารีส จึงทำให้จวงรุ่ยคิดไปทั้งสองงานด้วยเครื่องบินส่วนตัวรุ่นฮอเกอร์ 800 XT ที่เพิ่งได้มา